จีน
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 19-23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมการสัมมนาเส้นทางสู่องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2568 ประเภทองค์กรภาครัฐ เพื่อชี้แจงคุณสมบัติและหลักเกณฑ์องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนางสาวเอมอร เสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นประธานเปิดการสัมมนา ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ต่อมานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมการพิจารณากรณีลูกจ้างยื่นขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างผ่านระบบซูมมีตติ้ง โดยมีนางสาวกาญจนา พูลแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกลุ่มงานกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ประชุมมีมติเห็นชอบอนุมัติให้ลูกจ้างตามคำขอรวม 2 ราย คือ นายชยนต์ ใบสูงเนิน เป็นเงิน 7,000 บาท และนายอนุวัฒน์ มาพบสุข เป็นเงิน 13,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 20,500 บาท สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมได้ประสานงานให้ลูกจ้างทราบ และทำการโอนเงินเข้าบัญชีลูกจ้างต่อไป ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นายวิษณุ พงษ์ใจมั่น นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาในสถานที่ควบคุม โดยมีนางสาววัชรินทร์ แม่นยำ ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านอุเบกขา ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม จัดโดยศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครปฐม ครั้งที่ 5/2568 ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 โดยมีนางสาวยุพิน มูลจันทะ แรงงานจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐม ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐม ต่อมานายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นายวิษณุพงษ์ ใจมั่น นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้ากำหนดประเด็นข้อพิพาทในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ ร128/2568 ระหว่างลูกจ้างโจทก์กับนายวิษณุพงษ์ ใจมั่น ในฐานะพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย และนายจ้างจำเลยที่ 2 โดยโจทก์ยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มฟ้อง ศาลจึงเลื่อนกำหนดประเด็นข้อพิพาทและกำหนดวันนัดสืบพยานอีกครั้ง ในวันที่ 12 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางหนึ่งหทัย เพชรแอน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวดรุณี น้อยมงคล นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมตรวจบูรณาการกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐมในพื้นที่อำเภอดอนตูม จำนวน 3 แห่ง ได้แก่ 1. บริษัทนราธิปไรซ์มิลล์ 1989 จำกัด 2. โรงงานประสานชนะค้า 3. ร้านณัฐเวชคาราโอเกะ ผลการตรวจพบว่าไม่พบการใช้แรงงานเด็ก พบผู้กระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. 2522 เรื่องนายจ้างไม่แจ้งที่พักและนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เรื่องไม่จัดทำทะเบียนลูกจ้าง ไม่มีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน มีหักค่าจ้างไม่ถูกต้องในวันมาสาย พนักงานตรวจแรงงานได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างเพื่อให้ข้อเท็จจริง และจักได้ดำเนินการให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการขับเคลื่อนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่ เพื่อบูรณาการการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ การนำข้อมูลไปสู่การปรับปรุงแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด พ.ศ. 2564 ถึง 2570 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ห้องประชุมพิมานปฐมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในการประชุม จัดโดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครปฐม เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้ารับการฝึกอบรมโครงการพัฒนาความรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ของผู้ปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบภายในสำหรับหน่วยงานภาครัฐ ให้แก่ผู้ตรวจสอบภายในของหน่วยงานภาครัฐทั้ง 7 ประเภท ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams Live ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกรมบัญชีกลาง เวลา 10 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวประภาพร นกเสง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ ชูสุข ประธานชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมกิจกรรม กคน.สัญจรออนไลน์ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting แอปพลิเคชันมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการทำงานติดตามความคืบหน้าการดำเนินกิจกรรมของชมรมแรงงานนอกระบบ โดยมีนายเกษมสันต์ เครือเจริญ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ต่อมานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวกาญจนา เจริญ ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรการประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการดำเนินคดีทางพินัย คดีบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และคดีค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ตามกฎหมายที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และการติดตามหนี้กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างอย่างมืออาชีพ จัดอบรมรูปแบบออนไลน์ ด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระหว่างวันที่ 13-22 พฤษภาคม 2568 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มีนายพงษ์เทพ เพชรโสม รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และนางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 5/2568 ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวณัชชา แสงสุวรรณพัฒน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม คดีหมายเลขดำที่ ร.117/2568 คดีระหว่างบริษัท อิกมา คอร์ปอเรชั่น จำกัด โจทก์ นางสาวสุวรรณี ภักดี ในฐานะพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จำเลย โดยมีลูกจ้างคู่ความเข้าร่วมด้วย และศาลแรงงานภาค 7 ได้พิจารณาไกล่เกลี่ยนายจ้าง ลูกจ้างสามารถตกลงกันได้ โดยนายจ้างตกลงชำระเงินช่วยเหลือจำนวน 11,500 บาทให้แก่ลูกจ้างครบถ้วน วันนี้จำเลยลูกจ้างตกลงกับนายจ้างและนายจ้างขอรับเงินทั้งจำนวนที่นายจ้างโจทก์นำมาวางไว้ที่ศาลคืนจากศาล และนายจ้างไม่ติดใจคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน และไม่ติดใจที่จะดำเนินคดีแพ่งคดีอาญาและคดีแรงงานต่อไป โจทก์ขอถอนฟ้อง ศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ เวลา 16 นาฬิกา นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมบันทึกเทป ณ ห้องแสดงใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ